จากที่เรารู้ว่า x บวก y เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้น x เดียวมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ y ได้ไหม x เดียวมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ y ก็ได้นะ ถ้าเราอยากจะแทนค่าตัว x ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณกับหนึ่งลบ y บวกกับหนึ่งร้อยสามสิบ y นั่นเองมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จากนั้นเราเอาหนึ่งร้อยยี่สิบตัวนี้คูณเข้ามาในวงเล็บนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ y บวกกับหนึ่งร้อยสามสิบ y เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะหนึ่งร้อยยี่สิบ จากนั้นทำไงต่อแก้สมการเนาะดูนี้ก่อน ลบหนึ่งร้อยยี่สิบ y บวกกับหนึ่งร้อยสามสิบ y เหลือ เหลือกี่ y ครับ สิบ y นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้ย้ายไปลบตัวนี้ก็เหลือแปดถูกไหมก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดลบหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือแปด สิบ y เท่ากับแปดเพราะฉะนั้น y เดียวเท่ากับ อาจารย์เขียนตรงนี้นะครับ y เดียวก็จะเท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดแปด แต่เรารู้ว่า x บวก y แล้วต้องได้หนึ่งใช่ไหมครับ y เดียวเท่ากับ ศูนย์จุดแปด เพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง x เท่ากับ ศูนย์จุดสอง นะ ศูนย์จุดสอง เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทียบกลับไปเป็นร้อยละก็คือเอาหนึ่งร้อยคูณกลับเข้าไป เอาร้อยคูณกลับเข้าไป เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดแปด คูณด้วยร้อยก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอแก้ตรงนี้นะ ศูนย์จุดแปด คูณหนึ่งร้อยก็จะเป็นแปดสิบ แสดงว่า y มีอยู่แปดสิบ x มีอยู่เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง คูณร้อยก็จะมีเท่ากับยี่สิบ เพราะฉะนั้นธาตุ x ที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ธาตุ x ที่ไอโซโทปเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ มีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละแปดสิบนั่นเองนะครับ นี่เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างโจทย์ในการคำนวณ คำนวณหาร้อยละของ